สวัสดีจ้า เดี๋ยวป้ารินพามาทำ Yorkshire pudding นะคะ วันนี้ มาดูกันเลยจ้า ใส่แป้งนะคะ ใส่แป้งลงไปเลยจ้า ตามด้วยไข่นะคะ ตามด้วยไข่นะคะ ไข่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะ ใส่นมไปนิดนึงจ้ะ ใส่นมด้วยนะคะ ใส่นมอีกนะคะ ผสมให้มันเข้ากันนะจ๊ะเนาะ อย่างนี้ค่ะ ผสมให้มันเข้ากัน ผสม คนกันไปเรื่อยๆจ้ะ คนกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ คนไปเรื่อยๆจ้ะ คนไปเรื่อยๆ อันนี้ได้ได้แล้วนะคะ ได้แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวป้ารินจะ เอาไป อบ เอาไปใส่ในเตา อบเนาะจ้ะ มาดูกันเลยจ้า ตอนนี้ก็เอาใส่ในเตาอบแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันกำลังจะพองตัวขึ้นจ้ะ เขาเรียกว่า Yorkshire pudding ค่ะ ดูไปนะคะ มันกำลังจะขึ้นเลยจ้ะ เห็นไหมคะ นี่ก็เตาอบก็ temperature มันเนาะจ้ะเนาะร้อยแปดสิบจ้ะ temperature เห็นไหมคะ เห็นไหม มันกำลังพองตัวขึ้นค่ะ เราต้องเอา frame จ้ะ frame ที่ไอ จะใส่ มาใส่เตาอบเนี่ยจ้ะ แป้งเนาะจ้ะเนาะต้องต้องเอามาเอ่อทำให้มันร้อนก่อนจ้ะ ทำให้มันร้อนๆก่อนเอามาอบให้มันร้อนๆก่อน แล้วก็ค่อยก่อนที่จะเอาเข้ามาอบก็ เอาขึ้นแล้วก็เอาใส่เอาแป้ง ที่ผสมจ้ะใส่ลงไปแล้วก็เอาใส่เตาอบอีกจ้ะ เห็นไหมคะ มันพองขึ้นพองขึ้นแล้วค่ะ มันพองขึ้นแล้วเนาะจ้ะเนาะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำมาดูกันเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยตอนนี้อยู่ในเตาอบนะคะ ว้าว น่าทานมากค่ะน่าทานมาก เห็นไหมคะ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Yorkshire pudding ป้ารินเนาะจ้ะเนาะนี่ทำกินแบบง่ายๆค่ะทำกินแบบง่ายๆเนาะจ้ะเนาะเอ่อทาง เอ่อ เอ่อ แถบที่ป้ารินอยู่เนี่ยจ้ะเขาจะเป็นหลักของเขาเอ่อ Yorkshire pudding จ้ะ เนาะจ้ะ เอ่อ ออกมาแล้วจ้ะเป็นอย่างนี้แหละจ้ะเนาะ น่าทานไหมคะน่าทานไหม ป้ารินก็มาทำให้ดูเนาะจ้ะเนาะ มาทำให้ดู จ้ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะเนาะ น่าทานไหม ป้ารินก็ไม่มีอะไรเนาะจ้ะเนาะก็มาทำให้ดู ทาน เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ป้ารินก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝากกด ไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดเป็นกำลังใจให้ป้ารินป้ารินด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวคลิปหน้า เจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย